แม่ปู
ไม่ใช่ปูฮวก
หวกเหรอ
ป่นฮวก
ป่นฮวก
ป่นฮวกผักหลายๆ เอาพูดสิ
ป่นฮวกปลาไหลหลาย
ผักหลายหลาย
ผักหลายหลาย
มากินน้ำ ทำยังไง
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาถ่ายคลิปกับแม่เองค่ะ แล้วก็มีเครื่องหนีบไปอยู่ค่ะมันก็ให้แบบจะเห็นกล้องเอง เห็นกล้องเองไม่ต้องนั่งตักเอง ห้องที่มีที่
วันนี้อันดาได้อะไรมากินคะ
ปลาทูค่ะ
ปลาทูของน้องอันดา ใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีก่อน1 2 3สวัสดีค่ะ กินแซ่บแบบบ้านๆกับอีนางไล่จ้า มากับน้อง น้องอะไรคะ
น้องอันดา
น้องอันดา
แม่ปู
ไม่ใช่ปูฮวก
หวกเหรอ
ป่นฮวก
ป่นฮวก
ป่นฮวกผักหลายๆ เอาพูดสิ
ป่นฮวกปลาไหลหลาย
ผักหลายหลาย
ผักหลายหลาย
มากินน้ำกันจ้า เอาพูด
ไปกินกันค่ะ
มากินน้ำน้องอันดาค่ะ น้องอันดาได้ปลาทูจ้า เอาพูดแล้วไหม
น้องนาได้ปลาทูค่ะ
เอาข้าวใส่ด้วยค่ะ
นี่ค่ะคือ
ป่นฮวกพี่น้องผักหลายหลายมี ข่าอ่อนมีโอ้ยหลายแนะนำบ่ได้หลายแห้ง
กินหมดไหม
กินหมดไหมไม่รู้
กินไม่หมด
กินไม่หมดเหรอ
ค่ะ
ได้สมงัวมานำจ้า เอาพูดได้ไหม
เอาเสียงมือปนค่ะ
เดี๋ยวแม่ป้อนก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ป้อนก่อนเดี๋ยวมือแม่เผ็ด อ่ะ กินข้าวก่อน
เอาข้าวใหญ่อ่ะ
ข้าวใหญ่ก็กินเลยกลืนเลยจะได้โตๆนี่แม่ก็กินนี่
จะกินหรอ
มาโซยตะละลาเลย ป่นฮวก <laughs> ข่าอ่อนลวก หวาน
แล้วก็จามัน แล้วก็จามัน ได้เลย
กินตาได้แบบนี้ อร่อยไหมชิมดู สมเนื้อ ใส่บักพริกหน่วยน้ำ <laughs> คำใหญ่ๆสวบ
กินอันนี้ด้วย เอากินไหม อ่ะ
ร้อนไหม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยก็อร่อยกินสิ แม่กินหมดไปกินไม่หมดหรอก แม่กินพริกด้วย
เดี๋ยว
เหรอ
จ้า แม่ก็ป้อนอันดาด้วย
กินนี่อีกไหม ไม่ได้บางยาว
กลืนหรือยังอันดา กลืน โหเยี่ยม อร่อย
ค่ะกินอันนี้ไหม
กินค่ะ
กินก็กินสิ
ลูกกะจะป้อนตาแม่บาดนี่
แม่อร่อยไหม อร่อยแม่ แคบ
แซ่บ
อร่อย
แซ่บ
แคบอร่อยมาก แม่กินเลยนะ
นี่พริก
กินก็กินสิ อุ้ยอร่อยไหม แม่ตำ
เผ็ด
แม่มันเข้าไปจ้า
อันนี้ลวกผักหนาม
มีเสียงอะไรร้องอ่ะ ไม่มือนับปืนหมด
เปื้อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปล้าง <laughs>
ง่วงนอน
นอนเลย <laughs>
กินนมกับข้าวด้วย
หืม จะกินนมเหรอ กินข้าวดีกว่าเนาะแล้วค่อยกินนม
ไม่ก็กินข้าวกับนมเลย
โอ้ กินยังไงอะ
กินอย่างนี้อย่าไปเอา
โอเคอ่ะกินข้าวแล้วก็ไปเอานมเอา
ไม่อยาก
นมจืดนะ ไปเลยค่ะ
แม่อยากกินข้าวหมด
โอเคโอเค เดี๋ยวแม่รอนะ อยากกินนมบัดนี้ไปเอานมพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็ได้ แซ่บแห้ง นี่ ฮ้อนฮ้อน <laughs>
ต้มจืดมันไม่อร่อย
ถอดรองเท้าก่อน นั่งลง นั่งลงค่ะ อร่อยไหม
แม่กินด้วยมันอร่อย
ใช่ กินข้าวด้วยกินไหมล่ะ
หยุดกินจะจับเอง
กินเองเลย โตแล้ว ใช่ไหม หวานแห้ง
หวานแห้ง
หอนหอน
หอนหอน เอิบค่ะ พี่น้องเอิบค่ะ
ใครเอิบ
เป็นไป อร่อย แล้วใครเอาวางตรงตัว
พ่อ
พ่อเหรอ
โอ้ยแดดไล่มาแล้วบัดนี้ เทิงฮ้อน
ทำไมมันมาสองอันดับ
มาสองอันดาใช่มันแดดมันลงมาตรงนี้ละ
ทำไมอ่ะ
มันร้อน
จะกินหนัง
มันไม่มีหนัง
เขาก็มีอยู่ในเห็นมันเป็นสีขาว
ระวังก้างด้วยนะ มันมีก้างด้วยนะ
แม่คะไม่กินหนังมันมีก้าง กินอะไรก็กินสิ
เผ็ดมาก
แม่ก็เลือกกินอันไหนแม่ก็กิน
จ้า
แม่กินอันไหนแม่ กินอันนี้อีกมันอร่อย
ใช่ดากินไหม
ไม่กิน
มันอร่อยนะ
อ๋อมันไม่อร่อยแม่กินดีกว่า
ลองชิมดู
กินมันอร่อย
น้ำมันออกมา
กินสองข้าง
แมงวันก็หลายๆ อร่อย มันมีน้ำด้วยเนาะ ดอกกระเจียว หอม อร่อยไหมอะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ แต่จริงมันมีอีก เดี๋ยวขาวๆมันอร่อยเหมือนกันอะ แม่ก็ถือ ต่อ
เผ็ดมาก
แบ่งกัน
แบ่งกัน <laughs> แซ่บ
แค่ จำตาม กินไหม อ่ะ มันกระโดดได้เองด้วย
ยังไม่ตายหรือเปล่า
มันยังไม่ตายเอง มันยังไม่ตายมันกระโดดเองได้
ลูกก็ได้ โอ้ยแมงวันก็มาได้บัดนี้
แมงวันมันมา เสียงอะไร เสียงอะไร
อืม
เสียงอะไร อีเผ็ดพี่ตา พี่ตา นี่ไงหนังมัน
กินหนังปลา ดากินเลย
มันนิ่มมาก
อ๋อมันนิ่มมาก อิ่มแล้วฮ้อนพี่น้อง บ่ไหว
แล้วก็อิ่ม
ดาก็อิ่มเหรอ เพิ่งกินแล้วมื้อเช้านี่ แต่อยากเฮ็ดนำแม่ซื่อๆ ร้อน เอาไปท่งหน้าบนลงหัวรถ <laughs> เฮ้ยอย่ากัดตรงนั้นสิ <laughs> ฮ้อนบ่ไหวพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนคัก เหงื่อแตกเหงื่อแตน อันดาร้อนไหมคะ ร้อนแล้วก็ กลับเข้าบ้านมันร้อน หน้าแดงหมดแล้ว
หน้าแดง
หน้าแดงมันร้อนไง แล้วก็มาลาลุงป้าน้าอาก่อน
แม่นี้มันอะไรมันติด
ก้างปลาหรือเปล่า
ก้างปลา เจ็บ
มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ อีนางไล่กับน้องอันดา ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า อันดาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้า <laughs> พอพูดแล้วไหม แล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้า
ให้พ้อกันใหม่นี่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย